กราบสวัสดีและสวีดัสคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะมาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะคุณผู้ชมนี่นะฮะวันนี้นะจากที่ทุกคนถามว่า X Series มีเกียร์ออโต้ไหมนะครับมีในรุ่นนี้ วันนี้เซลล์ต้นจะพามาดูไม่ได้ดูรถเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะ มีการเปลี่ยนแม็กนะครับคุณผู้ชมใส่แม็กเลนโซ่โอ้โห คุมโทนสีดำมาแบบสวยงามมากนะสำหรับใครที่ชอบสไตล์รถแบบดุดันเรียบหรูแล้วก็เวลาเช็ดแล้วเงาฉ่ำๆนะโห นี่ต้องคันนี้เลยนะไปดูกันนะว่าเปลี่ยนแม็กมาแล้วจะหล่อจริงอย่างที่เซลล์ต้นบอกหรือเปล่าเผื่อใครอยากบอกว่าเอ้ย แม็กเลนโซ่มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยผมเลือกไม่ถูกแล้วมาเจอคันนี้เดี๋ยวช่วยเลือกครับวันนี้ไปฮะ สำหรับคันวันนี้นะคุณผู้ชม 977,000 บาทอย่างที่บอกไปว่าเป็นเกียร์ออโต้นะฮะรถมี2สีให้เลือกนะมีสีขาวกับสีดำนี่ผมเช็ดเสร็จสับเรียบร้อยและพร้อมส่งมอบวันพรุ่งนี้นะฮะ อันดับแรกเลยครับผมกระจังหน้าใหม่นะฮะคันนี้เป็น 2022 แล้วนะฮะกระจังหน้าก็จะเป็น two-tone ข้างบนเป็นดำข้างล่างเป็นแดงนะครับนี่ก็จะเป็นแดงฉ่ำๆแบบนี้เลยเขาจะเรียกว่าอะไรเลือดนกเลือดหมูอะไรก็ได้ผมก็ไม่ค่อยถนัดว่าอันไหนคือเลือดนกนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นโลโก้สีแดงนะครับ สติกเกอร์นะครับด้วยสีดำเนี่ยจะทำสติกเกอร์เป็นสีบรอนซ์แล้วก็ตัดขอบทองอ่อนๆมานะฮะนี่ กันชนหน้านะครับสเกิร์ตด้านล่างมีมาให้นะครับตัดสีบรอนซ์ นะครับแบบนี้ทำให้รถดูแบบไม่มืดจนเกินไปให้มีจุดเด่นมีลูกเล่นมาให้ ไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับลำแสงจะเป็นสีขาวแบบนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED เช่นเดียวกันนะฮะคุณผู้ชม นี่สำหรับด้านหน้าว่าสวยแล้วนะ มาดูด้านข้างนี่ เป็นไงฮะคือต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยเลือกลายล้อแม็กสำหรับผมมองว่าลายแบบนี้ ใส่ได้ไม่เบื่อนะครับใส่ได้ไม่เบื่อนะว่า ลายมันดูเรียบดูหรูแล้วมันเข้ากับรถนะคุมโทนสีดำมาเลยนะครับแต่ไม่อยากให้ดำทั้งหมดมีตัดลูกเล่นมานิดหน่อยนะ สำหรับคันนี้นะฮะลูกค้าเนี่ยใช้แม็กเป็นของ Lenso ตัว Black Angel นะครับเป็นสีดำจริงๆแม็กตัวนี้จะมี2สีนะสีดำกับสีเงินอันนี้เป็นสีดำตัดขอบเงินนะครับก็จะเป็นขอบ20นะใส่ยาง2 6 5 50 20นะครับซึ่งเป็นยางของ นิโตะนะครับ420นี่นิติ420นะในเรื่องของฝาครอบปั๊มเบรกลูกค้าก็คุมโทนเช่นเดียวกันนะครับใส่เป็นตัวแคปล่าสีดำ นะฮะแบบนี้แล้วก็คันนี้ไม่ได้มีการโหลดอะไรเลยนะคุณผู้ชมคือมันพอดีซุ้มมากนะถ้าใส่ขอบ20อะนะฮะมันคือถามว่า ขอบ10 20 กับขอบ 18อ่ะมันต่างกันนิดเดียวนะแต่พอใส่ขอบ 20 มันก็ไม่ต้องโหลดเหมือนกันแล้วก็มันจะโชว์ลายล้อแม็กโชว์ลวดลายของตัวเขาเองอ่ะมากขึ้นนะฮะมันก็จะออกมาสไตล์ประมาณนี้ก็ถือว่าเรียบหรูนะครับสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากใส่แบบนี้ก็ได้ นะครับลายนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งผมคิดว่าใส่แล้วไม่เบื่อนะครับลายพวกนี้มันแบบ มันไม่ใช่ลายแบบว่าที่แบบว่าเอ้ยมาเป็นกระแสแล้วก็หายอะไรอย่างเงี้ยนะลายนี้จะไม่ค่อยเบื่อนะครับคล้ายๆใบพัดนะประมาณนั้น โลโก้ตัว X นะครับจะมีติดมาให้นะครับเป็นโลโก้ 3D แบบนี้นะแล้วก็ตัว X Series เนี่ยนะฮะจะมีตัวฉีดน้ำฝนที่ตัวก้านปัดนะคุณผู้ชมจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคันนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะอย่างที่บอกว่าคุมโทนดำมาเลย นะครับจานรองมือเปิดนะครับมองดูดีๆนะคันนี้ใส่มานะครับจานรองมือเปิดเนี่ยลูกค้าบอกว่าเอาเป็นสีดำนะครับนี่ก็จะคุมโทนได้แบบนี้นะฮะ สำหรับ X Series เนี่ยต้องบอกว่า X Series นะคุณผู้ชมเขาจะทำมาในเกรดตัว Z คล้ายๆนะเอาตัว Highlander เกรด Z เนี่ยมาใส่ชุดแต่งเป็น X Series แต่สิ่งหนึ่งที่เขาได้เพิ่มมากกว่านะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นนี่ตัวนี้ นะฮะเป็นตัวปุ่มล็อกหรือปลดล็อกประตูนะครับที่มือเปิดนะฮะฉะนั้นนะครับตัวนี้จะสะดวกสบายกับการใช้งานนะครับแล้วก็นี่มีตัวสัญญาณกันขโมยมาให้ Security System นะครับซึ่งมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าใครมาเปิดรถเราอะไรอย่างนี้นะมันจะร้องเตือน บันไดข้างนะครับเป็นสีดำตัดเทาแล้วก็คันนี้ติดกันสาดมาเรียบร้อย นะ roll bar จะมีเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นนะครับที่มี roll bar มาให้แบบนี้ซึ่งบางคนก็เรียก sport bar อะไรพวกนี้แล้วแต่ความถนัดแล้วกันนะฮะนี่ก็จะมีลวดลายอันนี้มาให้นะฮะ ส่วนล้อหลังนะครับก็จะเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้านี่เดี๋ยวเรามองมุมนี้ เห็นไหมแม็กก็จะดูเด่นออกมาแม็กมันเหมือนมันมี2ลายนะถ้าเรามอง ในตัวก้านที่เป็นสีดำอ่ะมันจะเป็นอีกลวดลายหนึ่งแต่พอมองเอาขอบเงินเป็นหลักมันก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง นะครับคือเหมือนมองได้สองรูปแบบนะฮะ ตัวไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้าย 2022 แล้วบางคนยังไม่รู้เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเอ๊ะมัน 2022 ยังไงมันก็เหมือนกับ 2020 นี่ครับมันต่างกันตรงนี้ 2020 เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นโครเมียมแต่ว่าพอ 2022 เนี่ยมันจะเป็นสีเทาแบบนี้เทาดำนะฉะนั้นต่างกันแค่สีโทนนะครับ นะ กันชนท้ายนะครับเป็น built-in นะคุณผู้ชมกันชนท้ายเป็น ติดมากับตัวรถเลยซึ่งถ้าใครจะถอดเนี่ยก็ต้องหามีอะไรมาปิดหน่อยแหละเพราะถ้าไม่มีเนี่ยข้างล่างมันจะโล่งไปเลยมันจะเห็นพวกแชสซีพวกยางอะไร นะครับแต่ถ้าไม่ถอดก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะกันชนท้ายนะ เหยียบขึ้นอะไรก็สะดวกด้วยนะ สติกเกอร์ด้านท้ายนะครับเป็นสีบรอนซ์ตัดทองอ่อนๆนะครับแล้วก็มือเปิดเนี่ยจะเป็นสีดำ นะครับมีกล้องมาให้แบบอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับเริ่มจากด้านหลังก่อนบ้างนะฮะ ด้านหลังเนี่ยภายในนะก็จะมีการตกแต่งบุนุ่มหุ้มหนังมาเดินด้ายสีแดงตะเข็บคู่ตะเข็บเดี่ยวก็คือสลับกันมาให้มันแบบมีลูกเล่นนะฮะ ตัดด้วยสีดำ piano black นะครับแล้วก็เบาะรุ่นนี้นะฮะ จะเป็นเบาะหนังนะครับนี่เดินด้ายเดินตะเข็บสีแดง นะครับเอกลักษณ์ของ X Series แล้วก็จะมีแอร์แถวหลังมาให้นะครับคุณผู้ชมมาพร้อมช่องเสียบ USB นะและดูนะอย่างที่ผมบอกว่า X Series เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่คุมโทนดำ หลังคามือเปิดนี่ เวลาดึงขึ้นนะ จะมาในโทนสีดำทั้งหมดเลยนะมันจะได้ดูสปอร์ตนะครับเขาถึงบอกว่า X Series Sport นี่ชื่อของเขานะฮะคุณผู้ชม เบาะนะครับเบาะหน้าก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีโลโก้ของ X Series ตัดเย็บเข้ามานะครับส่วนการปรับเบาะเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนหน้าถอยหลังยกขึ้นยกลงได้นะ X Series เขาก็ปรับได้ประมาณ 6 รูปแบบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเรียบร้อยหมดตัดสีดำเป็น piano black ก็คือคุมโทนดำมาซะส่วนใหญ่เลยทั้งหมดเลยดีกว่านะฮะนี่ นะครับแผงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับคอนโซลนะเห็นไหม จะเป็นสีดำเป็นหนังหุ้มมาเรียบร้อยเลยแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นหนังนะครับที่สำคัญตัวนี้นะฮะ ระบบความปลอดภัยนะคุณผู้ชมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะมีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมีมาให้ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติมีมานะ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วตัวนี้มีมาแล้วก็อย่างที่บอกครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะก็จะมีโหมด Lineartronic ก็คือสามารถเข้าในโหมดของเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวช่วยลงเขาลงทางลาดชันนะ ส่วนหน้าจอนะครับตัวนี้จะแสดงผลที่7นิ้วนะครับมาพร้อมกล้องมองถอยหลังนะแล้วก็นี่ เห็นไหมจุดเด่นของ X Series ที่ไม่เหมือนตัว Z นะครับคือ X Series จะมีกดปุ่ม Start มาให้ นะซึ่งอย่างที่บอกว่า X Series กับตัว Z เนี่ยรถเกรดเดียวกันนะแต่พอมาเป็น X Series ปุ๊บได้ปุ่ม Start มานะ นี่ กระจกตัดแสงนะครับทำได้แล้วก็ตัวบังแดด คนนั่งคนขับตัวนี้จะมีไฟมีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคุณผู้ชม เปิดให้ดู นี่จะมีไฟมาให้นะฝั่งคนนั่งก็มีนะครับ นี่ไฟส่องแผนที่กล่องใส่แว่นตามีหมดลำโพง surround sound นะครับ8ตัว นะครับสำหรับในรุ่น X Series รุ่นนี้นะ ก็อุปกรณ์การใช้งานครบครันนะถุงลมนิรภัยมี นะครับเบรกมือก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับถือว่าจัดวางจัดเก็บได้เรียบร้อยแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ นี่ ตรงหน้าแอร์ก็มีตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำ นะก็อุปกรณ์ใช้งานความสะดวกสบายครบแผงประตูนี่ใส่ขวดน้ำได้1ลิตรนะฮะ จะมีช่องที่ขนาดใหญ่มากขึ้นนะคุณผู้ชมก็ ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีขึ้นนะครับในปัจจุบันในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับคุณผู้ชมก็คิดว่าหลายๆท่านก็ น่าจะพอเห็นมาบ้างแล้วแหละนะก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ สำหรับ X Series คันนี้นะก็ดาวเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5% นะครับใช้เงินอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทเริ่มต้นนะก็ออกรถได้แต่ว่าเอารุ่นไหนค่างวดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมนะดูกันมาจนจบแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ